ใช่ครับได้พักบริเวณหอซีครับ
พักอยู่หอซีครับ
ครับ ก็พักอยู่หอซีหอตรงนี้ครับ
มียุงเยอะครับ
ยุงกัดครับ
น่าจะเป็นยุงนะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าห้าสิบคะแนน
อืม คิดว่าเป็นบ่อนี้แหละบ้านยุงชัดๆน้ำนิ่งปลาก็ไม่มี เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำโครงงานบ่อนี้แหละ ได้ละเป้าหมายเจอ เอาล่ะก็พีชีพสุดๆเลยนะนี่ได้เครื่องดักยุงมาแล้วเดี๋ยวเราไปรอ อยู่หน้าบ่อเลยตอนนี้ยุงกำลังชุมเลยตอนนี้แบบโดนกัดแบบ ซีดหมดแล้วอืมเดี๋ยวรอสักหนึ่งชั่วโมงก่อนเรียกได้ว่าพีชีพเลยก็ว่าได้รอสักหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้สักกี่ตัวนะ
อ่ะมาดูกันนะครับหลังจากที่เราได้โรยทรายเบรกไปแล้วว่ายุงมันจะลดลงน้อยกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ตอนนี้แม่งก็โดนกัดอยู่เหมือนเดิม
จุดประสงค์โครงงานของพวกเรากลุ่มบ้านนั้น มีเพื่อแก้ไขปัญหายุงบริเวณ Mini Stadium แต่ขอบเขตที่ถูกบีบให้น้อยลง ทำให้ปัญหายุงกัดบริเวณ Mini Stadium อาจทำไม่ได้ตามเป้าเพราะมียุงจากส่วนอื่นเข้ามาอยู่ดี แต่ภายในขอบเขตโครงงานหรือบ่อน้ำขังบริเวณหน้าหอซีนั้น มีจำนวนยุงที่น้อยลงเป็นอย่างมาก สรุปได้ว่า พวกเราทั้งแปดคนลดปัญหายุงได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าอยากให้ปัญหายุงในธรรมศาสตร์ลดลง พวกเราจึงต้องขอแรงจากทุกคน ช่วยทำลายแหล่งน้ำขัง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดยุง ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ขอบคุณครับ